รับสมัครเยาวชนชาย บรรพชาเป็นสามเณร เพื่อศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 สมัครฟรี บวชฟรี เรียนฟรีตลอดหลักสูตร มีทุนส่งถึงระดับปริญญา หลังจบหลักสูตรได้รับวุฒิการศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรม วุฒิสายสามัญระดับมัธยมศึกษา วุฒิทางธรรม นักธรรมและบาลี พร้อมใบประกาศนียบัตร สารพัดช่าง สายวิชาชีพ เปิดรับสมัครแล้ว ตั้งแต่วันนี้ถึง 2 เมษายน 2567 ณ โรงเรียนศรีวิชาวิทยา สำนักเขตการศึกษา พระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา เขต 14 วัดธรรมปัญญารามบางม่วง ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานโรงเรียน โทรศัพท์ 092 617 7189 และ 085 177 9169